การปลูกการใช้หินปลูกใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ครับครับฮะ
อาจารย์ไม่ใช้ดินเลยเหรอครับอาจารย์
เอ่อไม่ได้ใช้ดินฮะจุดประสงค์ที่ใช้หินก็คือรับความรู้มาจากอาจารย์บุญ
อัน
บอกบอกว่าใช้หินแล้วก้อนรากมันจะแข็งแรง
ครับ อ๋อ
ผมมีต้นไม้เตรียมไว้ต้อนรับพี่โตโน่นะฮะเข้าไปดูกันนะฮะ
โอ้โห โอ้นี่เหรอครับอาจารย์ตะโกที่
เนี่ยต้นนี้แหละเนี่ยต้นเนี้ยฮะ
ที่ตามมาจากช่องนี่เหรอครับ
ใช่เลยเนี่ยฮะต้องยังยังขอบคุณพี่โตโน่อยู่ถึงทุกวันนี้เลยนะเอ่อเดิมเขาเป็นไม้ทรุดโทรมเนาะ
ใช้หินนี่เหรอครับอาจารย์
ใช้หินครับอันนี้
ไม่ใช้ดินเลย
ใช่ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะในในคราวเดียว Chen Academy ครับผมฮะ
นี่ใส่เลยเลยครับ อาจารย์ อ๋อโอเคครับโอ้เป็นเกียรติมากเลยนะ
เผื่อเผื่อทำกิจกรรมกัน
สุดยอด
ผมเนี่ยรับชุดความรู้หลักใหญ่เลยที่แบบเป็นแบบพอได้ได้มาเราก็จะคือผมมีประสบการณ์มามาระดับหนึ่งมาระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเจออาจารย์บุญ
อาจารย์บุญ
อาจารย์บุญก็คือเป็นเป็นคนไทยแต่เป็น
นี่ครับท่านนี้
master สอนบอนไซอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
อ๋ออเมริกา
ครับใช่ฮะแล้วก็แกก็บินสอนทั่วหลายๆประเทศเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้โตโน่
สวัสดีครับ
Channel นะครับสวัสดีครับอาจารย์เชน
สวัสดีครับพี่โตโน่
โอ้โห วันนี้นะครับคือหลายท่านเรียกร้องเหลือเกินนะครับว่าอยากให้มาสวนอาจารย์เชนอาจารย์เชนอาจารย์เชนก็ เอฟ ซี นี้เยอะ เหมือนกันนะครับที่แต่ว่าอาจารย์เชนนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำบอนไซในหลายๆด้านมากนะครับแล้วก็การปลูกการใช้หินปลูกใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ อืม ครับครับฮะ
อาจารย์จะไม่ไม่ไม่ใช้ดินเลยเหรอครับอาจารย์
เอ่อไม่ได้ใช้ดินฮะก็คือจุดหลักจุดประสงค์ที่ใช้หินก็คือรับความรู้มาจากอาจารย์บุญ
อัน
บอกบอกว่าใช้หินแล้วก้อนรากมันจะแข็งแรง
ครับ อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวนะครับอย่างต้นนี้ไม่ได้ใช้หินไม่ใช่ไม่ได้ใช้ดินเหรอครับเนี่ย
ครับไม่ได้ใช้ดินเลยฮะอันนี้คือใช้เป็นหิน เอ็น เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดอกเต็มต้นอย่างนี้เลยนะ
ครับใช่ครับผม
โอ้โหครับดูข้างในและดูข้างในดูฝั่งโน้นครับดู ฝั่งโน้นตะโกใหญ่ๆฟูๆสวยๆนั่นก็ไม่มี ไม่มีดินเลย
ใช่ครับฮะ
โอ้โห
ก็คือไม้ทุกต้นก็คือผมมีกรรมวิธีเราเลี้ยง
ครับ
ให้เกิดก้อนรากฝอยๆเยอะๆครับ
อืม
ก็ก็มุ่งเน้นเป็นแบบนั้น
อ๋อนี่ครับ
เลยต้องใช้หิน
ก็ เขาก็ลือกันมาผมก็ไม่เชื่อนะจนผมต้องมาดูเองสุดท้ายไม่ได้มาเห็นจริงๆว่าโอ้โหแต่ละกระถางอาจารย์ใช้แบบกระถางบางนิดเดียวนะครับ
<laughs> ครับอ่าฮะ
แล้วอันนี้ ตามป้ายนี้คืออะไรครับอาจารย์
อ๋อครับก็คือ
เป็น
ครับคือผมเปิดเป็นเอ่อเป็นศูนย์การสอน
การสอน
เป็นการบริการความรู้ให้กับคนที่สนใจทั่วไปอย่างเงี้ยฮะก็ผมตั้งชื่อก็คือเป็นเอ่อ
ครับ
Chen Academy นะฮะ
Chen Academy
ครับ
อ๋อ The Art of Bonsai
อ่าฮะ ครับ
อันนี้ก็จะมีสอนทุกวันไหมครับอาจารย์หรือว่า
มีสอนเกือบทุกวันนะฮะ
เกือบทุกวันแล้วใครสนใจอยากมานี่คือยังไงครับ
ครับ ก็เอ่อติดต่อผ่านไลน์หรือเบอร์โทร เข้ามาก่อนฮะนัดนัดนัด
นัดก่อน
นัดกันก่อนว่าว่างตรงกันยังไงแล้วก็มีจุดประสงค์อยากเรียนในทิศทางใดอยากอยากทำบอนไซแบบไหนอย่างเงี้ยฮะก็จะต้องดูทักษะดูพื้นฐานด้วยประกอบกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ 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 ครับ
ครับแต่ว่า ทุกระดับของการเล่นบอนไซเนี่ยก็คือจะมีมา ทำที่นี่กันหมดเลย ผู้เริ่มต้นก็เยอะจากไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องบอนไซ
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นต้องการความรู้แบบหนึ่งก็แบบกว้างๆแต่ถ้ามีคนเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เนี่ยหลายๆท่านเข้ามาเนี่ยคือบางทีอาจจะมีเจาะลึก
อืม
เรื่องการออกแบบ รูปทรงแบบแปลกๆการอ่านโครงสร้างไม้
อ๋อ อืม
หรือว่าการปลูกการรัดการมัดต้นไม้
อ๋อ
ให้ให้ให้ได้ผลอะไรก็จะมี
โอ้ ครับ โอ้โฮ กระถางบางๆอย่างนี้นะ ดอก ดกๆ
ครับ
โอ้โฮ
อ่านี่ต้นต้นเชอรี่แคระฮะ
เชอรี่ เชอรี่แคระ
ครับเวลาเลี้ยง
ดอกสวยมากครับ มาดูดอกครับ
ครับ เวลาเลี้ยงก็วางแดด เต็มวัน
แดดร้อยเลยเหรอครับอาจารย์
แดดร้อยครับผม แล้วเย็นมาก็ไม่ขาดน้ำนะฮะ
อ๋อ
เย็นมาก็คือใบยังเต่งสดชื่นอยู่
ครับ อย่างนี้ก็รดน้ำวันละกี่ครั้งอาจารย์
รดน้ำโดยปกติเลยงามๆแบบนี้นะฮะอยู่กลางแดดจัดๆก็คือเช้า
เช้า
และเย็นต้องมาเช็คความชื้น
อ๋อ
ว่า ต้องลดหรือเปล่า
ครับ
บางเย็นก็ไม่ได้ลด
บางเย็นก็ไม่ได้รดอืม
ครับ ครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็คือเช้าเย็น
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตะโก
ครับ
ครับ
อันนี้ต้นตะโกหนู
ตะโกหนู
ตะโกหนูฮะเป็นของน้องในชมรมนะฮะเขาเขาไปซื้อมาแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะมีการจัดทำจัดกิ่งก้านจัดรูปฟอร์มแล้วก็เปลี่ยน
ครับ อืม
มาจากดินมาเป็นหินหมดเลย
ครับ
แล้วก็เพื่อจะเตรียมงานเข้างานศึกชิงดำ
อ๋อ สีคิงดำก็เร็วๆนี้นะครับอาจารย์
ครับ เร็วๆนี้ฮะครับ
เร็วๆนี้นะ
ก็ ก็จะมีน้องๆเนี่ยเอาต้นไม้มาเตรียมกันทำกันสนุกๆครับเพื่อ
อืม
มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้กัน
ครับ แล้วถ้า ถ้าเขามาเรียนนี้เขา ตรงไหนครับอาจารย์ เรียนที่ไหนนี่
อ๋อครับก็คือเนี่ยตรง ตรงนี้จะเป็นเป็น เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปหลักก็คือถ้าเรียนกันน้อยคน
ครับ
อาจจะเป็นตัวต่อตัวหรือว่ากลุ่มเล็กสักสองคนอย่างเงี้ยก็จะใช้ที่นี่
อ๋อ ใช้ที่นี่เลย
แต่ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่หรือมีกิจกรรมต้นไม้โตๆก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
อ่าฮะ ครับ
มาตรฐานมากเลยครับอาจารย์
<laughs> ครับ ก็ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวชมในผมมีต้นไม้เตรียมไว้ต้อนรับพี่โตโน่นะฮะเข้าไปดูกันนะฮะ
ไปข้างใน โอ้โห โอ้ มีต้นไม้ด้วยครับ
มีที่มามีที่มาจากพี่โตโน่ครับต้นนี้
อ๋อ โอ้ เย็นมากเลยครับอาจารย์
ครับผม
เป็นห้องแอร์อย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้ นี่เหรอครับอาจารย์ตะโกที่
<laughs> เนี่ยต้นนี้แหละเนี่ยต้นเนี้ยฮะ
ที่ตามมาจากช่องนี่เหรอครับ
ใช่เลยเนี่ยฮะต้องยังยังขอบคุณพี่โตโน่อยู่ถึงทุกวันนี้เลยนะ เพราะว่าไปดูช่องโตโน่เนี่ยแหละฮะ
แล้วเป็น
TONO Channel
<laughs>
ช่วงปี หก สองพันห้าร้อยหกสิบสามเดือนพฤศจิพฤศจิกาฮะ
พฤศจิกาหกสาม อันนี้ก็หกห้า
หกห้าปีกว่า
อ๋อ ปีกว่า
ปีกว่าก็ เป็นไม้เอามาพัฒนาใหม่จนเป็นรูปทรงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ อันนี้ โอ้ สวยมากเลยอะ
ครับนี่คือต้นตะโก
เก่าแก่มาก
ฮะ
ตะโก
ลองลองลองดูเนี่ยก็คือเอ่อเดิมเขาเป็นไม้ทรุดโทรมเนาะทิ้งกิ่งฮะเจ้าของเดิมคือคุณลุงจรัญอยู่ที่นครนายก
ครับ อ๋อสวนลุงจรัญ
ครับรีบไปเลยนะผมพอดูวิดีโอปุ๊บโทรหาลุงจรัญเลย
นะครับ <chuckles> ครับ
อ่าฮะก็เนี่ยก็เลยลุงจรัญก็เลย ปล่อยออกมาให้เอามาสะส้มมาดูแลมาฟื้นฟูต่อ
โอ โห
จริงๆพื้นที่ของต้นไม้เนี่ยเขาควรจะมีพื้นที่ในการแสดงตัวตนเขา
อ๋อ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหลักหลักการโชว์แบบแบบแบบสากลเลยแบบของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยฮะก็จะมี
อ๋ออืม
มีตัวต้นไม้มีคุซโมโนะในการเอ่อบอกเล่าเรื่องราวรอบๆต้นไม้
ๆครับ อืม
ใหญ่ ฮะก็จะมีพวกหญ้าพวกหินประกอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ที่เขา
ครับ
ที่เขาทำถ่ายโชว์กัน อ๋อ มันมีที่มาอย่างนี้
ครับพอจัดวางต้นไม้ก็เด่น
ครับ
เสริมเสริมตัวตนเขาฮะ
อ๋อ
อ่าฮะจะเป็นเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วแล้วงานงานที่เราจัดเป็นงานชิงดำก็จะจัดในรูปแบบนี้เลย
จัดรูปแบบนี้เลย
ครับ สำหรับเหมาะสำหรับคนที่รักต้นไม้จริงๆสะสมต้นไม้
รักต้นไม้จริง อืม
เอาไปโชว์กันนะฮะ
ชิงดำนี่ก็จะเป็นตะโกล้วนเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ฮะก็เลยเป็นที่มาของ
โอ้โห
ชื่อ งานนะศึกชิงดำ
อ๋อ ตึกชิงดำ
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสิงหา
สิงหา
ครับเนี่ย
นี่ครับ
ก็ ต้นเนี้ยมันมันมีเรื่องราวอย่างนี้ครับก็คือเราเราฟื้นฟูเราฟื้นฟูต้นไม้ แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมความเก่าแก่เนี่ยให้มันเก่าแก่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับ อื ม
อ่าฮะ
แล้วต้นนี้ก็ใช้หินอีกเหรอครับอาจารย์
ใช้หินครับอันนี้
ไม่ใช้ดินเลย
ใช่ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะในในคราวเดียวเลยก็คือล้างดินออกไปหมดเลย
มาดูความสมบูรณ์ของใบนะครับ เขียวดีมากนะครับ ใช้หิน หินร้อยเปอร์เซ็นต์
หินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
แล้วก็ อยู่ในภาชนะที่ไม่ต้องใหญ่
อืม นิดเดียวเลยนะครับกระถางนิดเดียวเลย
อ่าภาชนะเล็กๆครับภาชนะเล็กๆให้พอดีกับต้นส่งเสริมให้ต้นดูโตอย่างเงี้ยฮะ แล้วความเป็นหินเป็นอนินทรีย์เนี่ยมันจะเก็บความชื้นได้ได้เหมาะสมมาก
อืม อืม
มันระบายน้ำส่วนเกินทิ้งไป
ครับ
แล้วก็เก็บเพียงแค่ความชื้นที่ต้นไม้เนี่ยอยู่ได้เพียงพอตลอดวันเลย
โอ้ ใช้หินจริงๆนะครับ ไม่ ไม่ใช้ดินเลย นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องดินเดี๋ยวผมจะรบกวนให้อาจารย์พาไปดูหน่อยก็ได้นะครับ
ได้ครับยินดีมากฮะยินดีมากอ่าฮะ
อ๋อดิน ดินปลูกนะครับ แล้วอาจารย์มีจำหน่ายด้วยนี่ครับ มีไหมครับ
มีฮะมีก็
อ๋อ
ทำไว้อำนวยความสะดวกให้คนที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ไม่มีเวลาในการคัดแยกขนาดไม่มีเวลาในการร่อนฝุ่นอะไรเงี้ยมันมี
อ๋ออันนี้อาจารย์เตรียมไว้ให้หมดเลย
มีกรรมวิธีอยู่ฮะ
ทุกไซส์ อ๋อ
ผมก็เตรียมไว้เพื่อพร้อมใช้
โอ้
อ่าเป็นลักษณะแบบนั้นฮะ
ยอดนะ ใช้หินนะครับ
พี่โตโน่สังเกตนะมองไปเนี่ยเนี่ยเช้ามาแดดจัดละจนเย็นนะฮะแดดก็ยังยังถึงข้ามวันเลย
ครับ อืม เออ ครับ
ฮะในพื้นที่ที่เราเลี้ยงเนี่ยฮะ
อืม โอ้
อืม
มากครับ
เดี๋ยวเราเราจะทำกิจกรรมอะไรกันแล้วก็เอ่อจะมี
โอเค
อุปอุปกรณ์ช่วยนิดนึงฮะเป็นเป็นเอ่อเอี้ยม
อืม อ๋อ เยี่ยมอันนี้คือ
Chen Academy
นักเรียนมาก็จะต้องใส่อย่างนี้
ใช่ฮะก็เอ่อป้องกันการเลอะอะไรอย่างเงี้ยฮะครับเวลาทำกิจกรรมกันเดี๋ยวให้พี่โตโน่ใส่
อ๋อ โอ้ดู ดูดีมากนะ
ครับเอี้ยมเอี้ยม Chen Academy ครับผมฮะ
อ๋ออันนี้ใส่เลยเหรอครับ อาจารย์ อ๋อโอเคครับโอ้เป็นเกียรติมากเลยนะ
เผื่อเผื่อทำกิจกรรมกัน
สุดยอด
<laughs> ใส่ด้วยกันเนาะ
ใส่ นี่นะครับ
ครับ
โอ้น่าจะเป็นที่เดียวในเมืองไทยนะครับ ที่มีอย่างนี้
<laughs> เอาเอาต้องเอาไปใช้ด้วยนะ
อ๋ออันนี้
เวลาไปไปทำงานไปทำต้นไม้อะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ให้เลยเหรอครับอาจารย์
ให้เลยครับผมเอาไปใช้ครับผมฮะยินดีครับพี่โตโน่
โอ้ขอบคุณมากครับ อ๋อเคยเห็นแต่อาจารย์ถ่ายลงนะอ๋อก็เวลาสอนเวลาอะไรก็ต้องใส่อย่างนี้
ครับผม
ญี่ปุ่นเขาก็สไตล์นี้ไหมครับอาจารย์
ก็เขาก็มีก็เรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยในการป้องกันเปื้อนแล้วก็ใส่เครื่องมือ
อ๋อใส่เครื่องมือ
อะไรพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี้ยมันก็ช่วยให้ทำงานแล้วสะดวกขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ครับ อืมศิลปินในญี่ปุ่นอย่างเช่นผมเห็นของสวนอาจารย์ชินจิซูซูกิฮะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยแต่งแบบ เรียบร้อยใส่เสื้อแขนยาวเสื้อขาวยังมีนะเขาก็มีพวกเอี้ยมเนี่ยช่วย
อ๋อ เสื้ออ๋อ โอ้โห นี่นะมันก็ อย่างนี้มันก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศในการทำนะอาจารย์นะ
ใช่ฮะ เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่โตโน่เห็นเห็นแล้ว
คือ
จำได้ไหม
เห็น คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนร่างไปเยอะนะฮะอาจารย์คือ ตอนที่เราไปถ่ายเนาะตอนนั้นก็นานแล้วแหละก็ มันก็ไม่ได้ทรงนี้ <laughs> พอมาเห็นภาพ อาจารย์เอามาทำเอามาพลิกแพลงนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ครับเลี้ยงเลี้ยงกิ่งออกมาใหม่อ่ะพี่โตโน่สังเกตอายุของกิ่งเนาะกิ่งที่ออกมาใหม่คือกิ่งขาวๆนะ
อ๋อ ครับ เนี่ยครับ
อ่านี่ฮะกิ่งขาวนี่คือเลี้ยงออกมาปีปี
อ๋อยังมาใหม่
ปีไม่ถึงสองปีนี่ฮะกิ่งขาวแตกออกมาใหม่ชุดนี้ทั้งพุ่มเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เดิมเดิมไม่มีกิ่งมันมีกิ่งที่มันแห้งทิ้งไป
อ๋อ
ของเดิมนะอันนี้ก็คือกิ่งที่ออกมาใหม่เนี่ยกิ่งขาวๆเนี่ยฮะ
ครับ
พอสังเกตเห็นไหมเนี่ยยอดอย่างอย่างพุ่มยอดเนี่ยฮะ
อ๋อ
กิ่งขาวเนี่ยฮะในชุดเนี้ยออกมาทั้งชุดเลย
อาจารย์ครับอ่าการวางกิ่งวางอะไรถ้าไม้ทรงอย่างเงี้ยครับมัน มันต้องมองยังไงครับอาจารย์ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ครับ เอ่อมองยังไงก็คือ อย่างนี้ฮะมันนี่คือหลักออกแบบละ
ครับ
ใช่ไหมหลักออกแบบสำหรับต้นนี้หรือว่าทุกๆต้นใช้หลักที่เป็นหลัก
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าผมผมเรียกว่าหลักธรรมชาติเป็นหลักใหญ่
หลักธรรมชาติ
ครอบคลุมอยู่ในการวาง กฎการพวกเกณฑ์อะไรต่างๆที่เราใช้กับต้นไม้
อืม ครับ
หลักใหญ่ที่ว่านี่ก็คือการกระจายตัวไปรอบต้น
กระจายตัว
ของต้นไม้ในธรรมชาติ
ครับ
ถูกไหมในธรรมชาติเราสังเกตก็คือเขาเขากระจายไปรอบต้น
ครับ อ่ากระจายรอบต้น
เพราะอะไรพี่โตโน่พอ
เพราะกระจายหาแสงอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
พอจะ อ่าใช่ฮะใช่กระจายไปหาแสงถูกไหมเพราะว่ากิจกรรมใหญ่ของเขาคือการปรุงอาหาร
ครับ อืม
สังสังเคราะห์ด้วยแสง
ครับ
เราก็กระจายตัวไปรอบต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นบอนไซก็เหมือนกันคือเราจำลองต้นไม้ใหญ่ ก็จะต้องมีกิ่งกระจายไปรอบตัวรอบต้น
อืม ครับอ๋อ
อันนี้คือคือหลักใหญ่เราก็จะเห็นว่ามิติมันจะครบละถ้ารอบต้นนะคำว่ารอบก็คือมีทางด้านซ้าย
ครับ ซ้าย
มีทางด้านขวา
ขวาครับ
ใช่ไหมฮะ มีมองเข้าไปลึกเข้าไปข้างในเห็นไหม
อ๋อมาครับ ครับ
อ่าก็จะเป็นกิ่งหลัง
อืม
กิ่งหลังแล้วก็มีกิ่ง อยู่ในโซนทางด้านหน้า
ข้างหน้าหน่อย
แล้วก็มีส่วนที่เป็นส่วนยอดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกลมรอบๆต้นหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
พอกลมรอบๆต้นเกิดอะไรขึ้นในขณะเดียวกันมันจะมีหลักเรื่องการศิลปะเข้ามาละ
ศิลปะ
เอ่อเราออกแบบให้กระจายตัวไปรอบต้นโดยที่ เราส่งเสริมจุดเด่น
อันนี้คือเด่นมาก
คือเด่นความเก่าเขาเนี่ยก็คือพอสายตาเรามองปุ๊บเนี่ยเราจะไม่หลุดโฟกัส
ครับ ครับ
พอมองไปปุ๊บ กิ่งพวกนี้มันจะส่งเสริมให้จุดเด่นเนี่ยมันไม่หลุดไปเลยมันจะมองแล้วมันดูกลมกลืนในชุดเดียวกัน
อื ม
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีจุดพักสายตาไงมีกิ่ง
ครับ
กิ่งกิ่งทางด้านหลังทางด้านข้าง
ครับ
และที่สำคัญโฟลว์การเคลื่อนตัวของกิ่งต้องเป็นไปทิศทางเดียวกับลำต้น นี่อย่างเช่นเช่นอย่างเช่นต้นอ่อนช้อยก็ต้องมีกิ่งที่ส่งเสริมมีมี
อืม
มีมีเขาเรียกว่าเป็นลายเส้นส่งเสริมกัน
ครับ
นะฮะเนี่ยอันนี้อันนี้คือคือชุดนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องมี
ครับ
มีมีลายเส้นส่งเสริมกัน
อืม สวยมากนะเขามาดู
ครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์ที่เป็นความเก่าแก่นี้
เอ่อความเก่าแก่อันนี้
เนี่ยอย่างพวก
ครับมันเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นคอก เป็นเป็นเอ่อถ้าในในในกายภาพของต้นไม้มันคือท่อลำเลียงอาหาร
ท่อลำเลียงอาหาร
ที่หมดอายุ
ครับ
แล้วก็ดันตัวออกมากลายเป็นเปลือก อ่าฮะเปลือกแต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
อ่าตะโกมก็จะเนี่ยคอกมันก็จะดันตัวออกมาช้าๆช้าๆช้าๆจนเป็นชั้นเก่าๆแบบนี้ฮะ
อืม ครับ
อ่าฮะอันนี้เป็นเป็นเอกลักษณ์ของชนิดพันธุ์นะ
ชนิดพันธุ์
ครับแล้วก็เป็นคุณค่าหนึ่งในบอนไซ
โอ้
ครับ ตะโกก็แบบหนึ่ง
อืม
โมกก็เก่าแบบหนึ่งแต่ว่าโมกจะไม่เป็นคอกแต่ว่าความเก่ามีของเขา
ครับ โอ้
ในต่างประเทศอย่างพวกสนดำอย่างเงี้ย
สนดำนะ
อันนี้ยิ่งโอ้โหยิ่งชัดเลยก็คือแบบจะแบ่งตัวเป็นชั้นๆชั้นๆหนาๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
ก็ มันก็เป็น จุดหนึ่งที่ให้เราพิจารณาถึงคุณค่าของต้นไม้ของบอนไซได้
อ๋อ อันนี้คือ ก็ไม่แปลกนะครับอาจารย์ที่เวลาไปชมเขาจะไม่ให้จับกันสวนบอนไซอันนี้คือสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ สำคัญสำคัญครับเพราะว่าเราเรารักษาความเก่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะบ่งบอกครับว่ามันใช้เวลานานจริงๆมันถึงจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ อืม
ก็ถ้าเราทำโดยที่เราไม่ได้ระวังเราไปจับตอนเราเปลี่ยนดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะหลุด
อ๋อ ครับ อ๋อ
พอหลุดไปคุณค่าแล้วก็เสียไป
อ๋อ
แต่แต่สิ่งที่มันคงอยู่เนี่ยมันหมายถึงการ การดูแลรักษา
ครับ
ครับว่าเราดูแลเขาอย่างดีอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
เวลาต่างประเทศประกวดกันเขาดูคุณภาพเปลือกด้วย
ครับ ดูเปลือกด้วย
ใช่ครับ
มีคะแนนเปลือกด้วยเหรอครับ
เป็นหลักเลยอ่ะ
โอ้
คือแต่ละชนิดพันธุ์ต้องแสดงตัวตน
แล้วก็ อ๋อ
แล้วก็สมบูรณ์เก่าแก่เต็มที่ตามชนิดพันธุ์
ครับ อืม
อ่าฮะเป็นเป็นเนี่ยมันมันมัน มันจะเป็นเรียกว่าเป็นคุณค่าของบอนไซหลัก
อ๋อ
ความเก่าแก่มันมันบอกตรงนี้ฮะ
อืมอืมอืม
อืม
ยอดนะ
อ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่ง
ครับอาจารย์
เอ่อความเก่าเนี่ย มันแสดงออกด้วยนะว่ามันเก่าในกระถาง
ครับ
หรือว่าเก่ามาจากป่า
ดูได้ด้วยเหรอครับ
ดูได้ประสบการณ์บอกมันมีวิธีดู
อ๋อ
อ่า
ยังไงครับอาจารย์
ยังยังคือเอ่อคือลักษณะของการโตแบบในกระถางเนี่ยมันจะโตแบบช้าๆถูกไหมฮะ
ครับ
มันจะโตแบบช้าๆค่อยๆโต เปลือกเนี่ยมันจะมีลักษณะของการย่นการกระชับการเป็นเกล็ดหนาๆเนี่ย
ยนต์
มากกว่าในธรรมชาติ
อืม
อือฮึ
หมายถึงอยู่ในกระถาง
ใช่การโตช้าๆนี่แหละมีผลนะฮะ มันก็เลยจะดูมีเกล็ดมีอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยครับมาดู ครับ
อ่าฮะยิ่งยิ่งด้านลองวนไปดูด้านหลังดูนะฮะด้านหลังก็จะเห็นความเก่าเยอะมากเลย
โอ้
พอเห็นไหม เนี่ยรอบรอบต้นเลยฮะ เนี่ยเนี่ยสิ่งสิ่งเหล่านี้คือการโตในกระถางเนี่ยเขาถือว่าเป็นคุณค่าในบอนไซหนึ่งอย่างหนึ่งด้วยนะ
อ๋อ
ครับ
โอ้ สวยนะมันลึกซึ้งนะครับอาจารย์ก็จะได้ไม้แต่ละต้น
อืม อ่า มันใช้เวลา
อ๋อ
ก็เพราะว่าอะไรคือบอนไซมันคือการปลูกพืชในกระถาง
ครับ
มีชีวิตในกระถางตลอดไป
ครับ
แล้วก็เป็นการจำลองรูปลักษณ์ต้นไม้ใหญ่มาแสดงตัวตนอยู่ในนี้
อืม โอ้
อืมเป็นอย่างนี้ฮะ
นี่ครับก็แค่ยืนฟังนี่ก็ได้อะไรเยอะเลยนะแค่ไม่กี่นาทีเอง
ครับคืออันนี้มันมันแนวแนวปกติ
<laughs> ครับ
ของบอนไซทั่วโลกอยู่แล้วครับอันนี้คือคือเขามองเรื่องคุณค่าเป็นหลัก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถ้าเรามาทำกิจกรรมกันที่นี่จะมาเรียนหรือมาทำต้นไม้หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็ผมก็จะมุ่งเน้นตรงเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องความสุข
อืม
ความสนุกฮะก็คือเราเลี้ยงบอนไซก็ต้องแบบผ่อนคลาย
ความสุข อ๋อผ่อนคลาย
แล้วก็เรารักต้นไม้เราก็ควรให้เขาให้ดูแลเขาอย่างดีแล้วเขาก็จะได้
ครับ
ตอบแทนเป็นความสุขให้กับเรา
อ๋อ
แล้วก็ทำบอนไซเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเน้นสนุก
อืม สนุกนะ
มีรูปทรงแปลกๆแล้วก็ใช้หลักในการเข้าไปจับ
อืม
เข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ฮะ
ครับ นี่ครับอาจารย์
อืม
chen Bonsai นครปฐมนะครับนี่ก็ ถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอีกคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับที่แบบ แน่นมากนะครับเรื่องความรู้นะครับก็มีอาจารย์ที่ดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะก็คือผมเนี่ยรับชุดความรู้หลักใหญ่เลยที่แบบเป็นแบบพอได้ได้มาเราก็จะคือผมมีประสบการณ์มา มาระดับหนึ่งมาระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเจออาจารย์บุญ
อาจารย์บุญ
อาจารย์บุญก็คือเป็นเป็นคนไทยแต่เป็น
นี่ครับท่านนี้
master สอนบอนไซอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
อ๋อ อเมริกา
ครับใช่ฮะแล้วก็แกก็บินสอนทั่วหลายๆประเทศเลยนะ
โอ
ครั้ บอ่าก็เนี่ยชุดความรู้ของอาจารย์บุญนี่แหละสำคัญมากๆต่อต่ออ่าต่อต่อสิ่งที่ผมได้ได้ทำลงไปกับบอนไซของผมเองทุกต้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ แล้วที่กล้าเปลี่ยนเป็นหินที่ไม่ใช้ดินก็อาจารย์บุญ
อาจารย์บุญใช่เลยฮะ
อ๋ อ
ครับคือสูตรต่างๆนะวิธีการเลี้ยงเนี่ยคือคือก่อนเจออาจารย์บุญเนี่ยผมมีมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมบอนไซญี่ปุ่นมันยิ่งเก่า ยิ่งสวย
ครับ
ต่างกับบอนไซบ้านเรา
ครับ
ที่ผ่านมาเงี้ยคือยิ่งเก่ายิ่งเสีย
ครับ ครับ
ก็ได้อาจารย์บุญนี่แหละก็คือเอ่อให้หลักมาว่า
อืม
การเลี้ยงบอนไซคือการ ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีชีวิตมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงตลอด้ไป
โอ ครับ
ก็สุขภาพต้นไม้สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
โอ
ในบอน้ไซ อาจารย์ก็เลยมาเน้น ตั้งแต่พื้นฐานน่ะ
พื้นฐาน
ระบบรากนี่ต้องดีก่อนเลยอันดับหนึ่งอ่ะ
โอ้
คือถ้ารากฝอยดีต้นไม้โต พอต้นไม้โตเราจะทำอะไรกับเขาก็ทำได้
ครับ อืม
แต่พอพอถ้าถ้าไม้ป่วย เรามีจินตนาการเราอยากจะใส่แบบเอ่อทำให้เขาสวยงามเนี่ยมัน
อ๋อ
ได้แต่คิดอะเพราะว่าต้นไม้มันไม่เอื้อให้กับเรา
มันไม่ไปด้วย
ไม่ไปด้วยกันกับเรา
<laughs>
<laughs> ถูกไหม
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นจุดที่จริงแท้เลยครับที่อาจารย์บุญเขาวางหลักเอาไว้
ครับ
แล้วผมก็รับน้อมรับมาแล้วก็ เอ่อรับมาผมก็นำมาปฏิบัติทดลองนะผมก็มีการทดลองมีการเอ่อ
อืม
ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็โดยใช้แนวทางของอาจารย์บุญเป็นหลัก
ครับ
ก็เลยได้ผลมาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
อ๋อ แล้ว นี่ว่าอาจารย์บินอาจารย์บุญก็จะบินมาด้วยเหรอครับ งาน
อ่าใช่ครับงานที่เราจะจัดก็คือเดือนสิงหาเนี่ยฮะศึกชิงดำ
ชิงดำ
อาจารย์อาจารย์บุญจะมาอยู่กับชมรมเราตั้งแต่ครึ่งเดือนเลยนะครับ
โอ้
มาอยู่มาอยู่ที่สวนเนี่ยฮะ
โอ้แก
มาอยู่อยู่อยู่ที่สวนเนี่ย
โอ้
ก็ตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับ
สิบหก
สิบหกไปจนถึงงานแล้วก็แล้วก็จนกลับก็คือช่วงสิ้นเดือน
อืม โอ้มาอยู่นานนะ
ครับ
โอ้ แกท่าน
มามาเที่ยวนะพี่โตโน่
ได้ครับ เดี๋ยวจะมาขอลายเซ็นอาจารย์บุญด้วย
อ่า <laughs> ครับฮะมาเที่ยวมาหาอาจารย์บุญกันฮะแกน่ารักครับอ่ามีมีใจที่เป็นเป็นเป็นอาจารย์เต็มเปี่ยมเลยครับ
<laughs> เออ โอเคครับ อืม อ๋อ โอ้